แต่ว่าเรือที่อยู่ข้างๆก็เปิดไปเรียบร้อยแล้ว แถวนี้ก็มีเสียงเด็กน่ารักน่ารักนะครับร้องเพลงให้ฟังด้วย เฮ้ย เพื่อนๆดูดิโดดสูงมากอ่ะ โดดอย่างกับปลาโลมา สวัสดีเช้าวันที่สามนะครับอันแสนสดใสอีกแล้ว ก็วันที่สามเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการที่เราจะนั่งรถเมล์นะครับไปชินจูกุเป็นรถเมล์ที่ใกล้ๆที่พักเลยข้อดีก็คือต่อเดียวครับถึงสถานีชินจูกุเลยนะครับส่วนอีเวนท์ที่เราจะไปในวันนี้เป็นอะไรนะครับขออุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งในอนิเมะเรื่องดังมากๆเหมือนกันนะครับทำมาแล้วหลายซีซั่นนะครับโอเค เป็นงาน Pop Up Shop นะครับเดี๋ยวพูดไปพูดมาก็บอกอยู่ดีเดี๋ยวถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับว่าอีเวนต์วันนี้แอดจะไปไหนบ้างโอเคครับเจอกันครับ โอเคครับก็ตอนนี้มาถึงตึกชินจูกุอันเน็กมาลุยเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ โอ ไอ โอ ไอ เนี่ย
อ้อยอ้อย
แต่ว่ารอบนี้มาถูกนะครับเนี่ยเป็นตึกเดียวกับที่มาเรื่องคาเฟ่นี้มีนางนางฟ้ามาเสิร์ฟในทีที่แล้วแต่ตอนนั้นไปผิดมาสามรอบแต่รอบนี้คือถูกแล้วเดี๋ยวพาชมขึ้นตึกก่อนไป
เดี๋ยวชอบต้องเตกุดาไซ ทางนี้
เราแวะเติมพลังนะครับ ด้วยร้านอาหารไทยนะครับ นี่เพิ่งวันที่สามของทริปเองนะ หาอาหารไทยกินซะแล้ว <laughs> ไม่ใช่ครับ ก็เท่าที่ดูบนตึกเนี้ย คือร้านเนี้ยดูแล้วนั่งแล้วสบายใจสุด เพราะว่าอย่างร้านอื่นก็คือคนเยอะ แล้วก็คิวยาวด้วย แต่ร้านเนี้ยคือเดินเข้าได้เลย แล้วก็ราคาโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกัน
อาหารไทยที่เนี่ยส่วนมากเลยนะคนญี่ปุ่นอันดับแรก
อันดับแรกก็ถ้าตามตามโพลอ่ะคือข้าวมันไก่
ใช่
อืม เนี่ย
ข้าวมันไก่ต้มยำแล้วก็
ใช่
ข้าวผัดกะเพรา
อืม นี่ ข้าวผัด ข้าวผัดนี่ต้มยำนะครับ เห็นว่าราคาไม่แรงเนี่ย อ่าคือถ้าอยู่บนห้างราคานี้นี่ถือว่าเบานะ
อยู่ไม่เอาหรอก
แมงโก้นะครับ
มันก็มันออกแบบนมนมไงไม่รู้ก็มันแบบ
ผมผมเป็นกาแฟ กาแฟเย็น
มันก็มันมันออกแนวแบบว่าแบบนมวานิลลา
ก็จะบอกว่ากะเพราก็คือใช้ได้เลยนะ อร่อยเลยนะอืม ถ้าใครแบบมาญี่ปุ่นแล้วแบบคิดถึงอาหารไทยอะไรเงี้ย ร้านนี้ก็ใช้ได้อยู่แนะนำ
ที่แบบสองวันที่ถึงแล้ว
คุณผู้ชม เราเดินผ่านเจอการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่เราชอบอยู่พอดี ดังนั้นต้องแวะซะหน่อย นั่นก็คืออีเวนต์นี้อ่า สิ่งที่อยากทำก่อนที่จะถึงหนึ่งร้อยวันที่จะเป็นซอมบี้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวพาไปดูสินค้าด้านในกันดีกว่าไปน้องเบือทิกฮอตมากเหลืออันเดียว อืม อันนี้ยังเหลือเยอะ สามครั้งมาลุย
หนึ่งไหม ไม่ใช่สอง พอ
โอเค ฉันได้ถูกใจลูกมาสามใบนะครับ จะได้ของใครปึ๊บ นี่อ่าได้ของชิซุกะด้วย โอ้ยแล้วก็ได้ภาพรวม เออ ดีดี แล้วก็ของพระเอก เออ
โอเค
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านนี่แหละครับมาเนะคิเนโกะก็คือเป็นอีเวนต์คาราโอเกะร่วมกับทางเจ้าสาวเป็นแฝดห้านะครับอีเวนต์แมววันนี้คือเขาจะร่วมกับเจ้าสาวแฝดห้าเนี่ยปีละหนึ่งครั้งแต่ว่าเมื่อกี้จะบอกว่าระหว่างเดินมามันมีหลายสาขาด้วยนะเดี๋ยวมาดูว่าสาขาที่เรามาเนี่ยใช่ไหม โอเคครับมาถึงแล้ว เรามารอบนี้เราจะไม่ได้เข้าไปในห้องนะเราจะซื้อของแล้วเราก็กลับเพราะว่าวันนี้มีเวลาจำกัดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเข้าห้องเดี๋ยวรออีกรอบนึงเดี๋ยวจะมาอีกรอบนึง สรุปคือสาขาเนี้ยของหมดเกือบหมดแล้วนะครับมีอิจิกะแค่อันเดียวเราก็เลยยังไม่เอามาเดี๋ยวเรารอดูไปสาขาอื่นที่เขาแบบมีครบทั้งห้าคนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อทีเดียวนะเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ไปเดี๋ยวไปทำภารกิจต่อ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับก็เราจะไปสถานที่ที่ชื่อว่าโอไดบะ เป็นการไปโอไดบะครั้งแรก จะไปดูว่าวิวสวยขนาดไหนแล้วก็จะบอกว่าที่โอไดบะเนี่ยเป็นสถานที่ตามรอยอนิเมะครับเรื่องดังๆหลายเรื่องเลย อย่างพวกแบบฉากโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไปถ่ายที่เนี่ยเป็นสถานที่สำหรับออกเดทอะไรอย่างเงี้ย นะครับอย่างโอชิโนโกะเนี่ยรายการเรียลิตี้ที่เอาเอาพ่อไปถ่ายจับคู่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไปถ่ายที่โอไดบะนะครับอย่างฉากที่เขาจับเอ่อจับคู่แล้วก็จุมพิตกับน้องอาคาเนะอย่างเงี้ยครับก็คือฉากหลังก็เป็นโอไดบะเลย เป็นสะพานสายรุ้ง ไปเดี๋ยวเราเดินทางก่อน เดี๋ยวเรากำลังจะพาไปจุดที่แบบใกล้เทพีเสรีภาพนะครับแบบใกล้ๆเลย แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเดี๋ยวต้องรอจังหวะ รอจังหวะที่แบบเขาเว้นที่ให้เราหน่อยนะครับเราจะได้เข้าไปถ่ายเนี่ยฮะคุณผู้ชมสะพานเนี้ยคือจะเห็นเทพีเสรีภาพแบบใกล้ๆเลยนะนักท่องเที่ยวเยอะมากต้องต่อคิวถ่ายรูป สวยมากเพื่อนๆ ก็คือตรงจุดเนี้ยเราจะเห็นเทเทพีเสรีภาพ แล้วก็ด้านหลังเป็นสะพานเรนโบว์บริดจ์สะพานสายรุ้งที่เป็น signature ของโอไดบะคือพอถ่ายจากมุมเนี่ยครับก็จะเห็นแบบทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นพื้นหลังเลยนะครับเนี่ยดูรูปตัวอย่างไป เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายตรงใกล้ๆนะเพื่อนๆเห็นมาตรงจุดที่คนเขามุงกันเยอะๆเดี๋ยวมาลองดูว่าไปถ่ายใกล้ๆแล้วมันแบบจะได้ feel ประมาณไหนอันนี้เราถ่ายเอาแบบไกลๆจะได้เห็นทั้งสองอย่างก่อน แต่เดี๋ยวเราพาไปชมใกล้ๆบ้าง ไปครับเดี๋ยวเราจะ พาไปดูใกล้ๆอ่าว มาดูว่าอ่าวเฮ้ยเหมือนที่ดูไว้นี่หว่า <laughs> กำลังจะบอกว่านี่ไงสวยจริงอ้าวเฮ้ยเหมือนที่ดูไว้นี่หว่า
พลังกว่าเนาะ
ใช่ของจริงของจริงอลังการว่ะ
อากาศดีมาก
พอมาดูใกล้ๆนี่ น้ำใสกว่าที่คิดนะครับเนี่ย อืมเห็นไหม ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นตัวปลาแต่ว่าเห็นหินเฮ้ยมีปลานี่ไง กำลังว่ายวนเล่นกันอยู่ตรงนั้นอ่ะอืม
เฮ้ยเยอะเลย
ใช่ใช่นั่นไงกำลังว่าย วนเล่นกันอยู่
หิวปลาเลยอะอยากกินซาซิมิปลา
ปลาลงไปจับมันเดี๋ยว
ไม่ได้เดี๋ยวเขาจับไม่ได้จับใคร ซาซิมิแก
เนี่ยครับให้ดูให้ดูน้องปลาว่ายกัน ด้วยเขาว่ายกันสวนกันไปสวนกันมา แล้วเมื่อกี้ผมเห็นแบบปลาโดดๆอยู่ไกลๆด้วยนะ มันเนี่ย
อู้
เห็นไหม
อุ้ย
เออเฮ้ยปลา
เร็วปะ
เฮ้ย
อุ้ย
เพื่อนๆดูดิโดดสูงมากอ่ะ โดดอย่างกับปลาโลมา เดี๋ยวรอรอมันโดดอีกทีนึงไม่รู้จะถ่ายทันเปล่า นั่นนะโดดแล้ว เออเห็นปะเห็นว่ามันโดดนะ เท่จังเลย นี่ถ้ามันโดดกันเป็นฝูงยิ่งเท่กว่านี้นะแต่นี่มันแบบมันฉายเดี่ยว ส่วนใหญ่มันดังแล้วมันแยกวงกัน <laughs> สักพักเราก็จะเห็นปลาบินอยู่บนท้องฟ้า
ไม่ใช่อันนั้น
อ๋อไม่ใช่ ตอนนี้ก็เรากำลังรอสะพานสายรุ้งเปิดไฟนะครับ แต่ว่าเรือที่อยู่ข้างๆก็เปิดไปเรียบร้อยแล้ว
ลูกหิวนม
แถวนี้ก็มีเสียงเด็กน่ารักน่ารักนะครับร้องเพลงให้ฟังด้วย เพลินเลย เรามาดูนะว่าตรงจุดนี้เขาห้ามอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นห้ามจุดไฟนะครับถ้าผิดขออภัย อันนี้ห้ามลงไปว่ายน้ำนะครับ อืม แต่ว่าแบบเดินเล่นตรงช่วงแบบปิ่มๆน้ำได้ นะมั้งน้องเมื่อกี้เห็นน้อง เด็กญี่ปุ่นเดินอยู่แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่นะครับซิกาเลตเนี่ยห้าม แล้วก็ ห้ามนำ สุนัขเข้ามานะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก็แอบเห็นนะนิดหน่อย อันนี้ก็เหมือนกับให้ระวังสมอหรือเปล่า เออ ประมาณนั้น ดูจากรูป แล้วก็อันนี้ ห้ามแว้นมอไซค์เข้ามา <laughs> อันนี้เป็นข้อห้ามของตรงจุดนี้นะครับ ก็มีข้อความบอกด้วย อ๋อ มี มีข้อความเตือนว่าแบบ เหมือนประมาณว่าแบบ ระวังไปเล่นตรงหินอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง อืม อันนี้ก็เป็นแผนที่อ่าวนะครับ บอกว่าเราอยู่ไหน ก็อยู่ประมาณจุดนี้นี่ ใกล้ๆกับ เทพีเสรีภาพนะครับ แถวๆรอบๆตรงนี้ก็เขาก็มีจุดให้แบบนั่งชิลๆสบายๆนะรอเวลา อย่างจุดนี้ก็เป็นเหมือนที่นั่งที่เล่นเป็นรูปสมอนะ อย่าดูเป็นอย่างอื่น นะ เราก็มาถึงตั้งแต่ห้าโมงเย็น ถ่ายบรรยากาศแบบค่อยๆมืดให้ดูนะครับ เริ่มแล้วครับคุณผู้ชม เริ่มเปิดไฟสว่างๆก่อน แต่ว่าแบบเรนโบว์ยังไม่มานะครับ อืม แต่แค่นี้ก็สวยแล้วครับ สวยมากครับ ตรงนี้มองจากไกลๆจะเห็นโตเกียวสกายทรีด้วยนะ นั่นไง อ่า นั่นไง เห็นปะ ตรงใกล้ๆมุมต้นไม้นะครับ โตเกียวสกายทรี เขาก็จะเดินเร็วเป็นพิเศษ เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้ว อันนี้เราก็กลับมาถึงใกล้ๆที่พักแล้วนะครับ เราก็จะแวะทานอาหารกันสักแมตช์หนึ่ง